กลับบ้านนะ
กลับบ้านปะ บ้านกลับบ้านปะ
แม่ยังไงยังไงยังไง
แล้วเอาตังค์ที่ไหนกินอ่ะ
วันนี้ยังไง
บอกหนูเลี้ยงเอง
ยายกลับบ้านปะ
วันนี้ยังไงวันนี้ยังไงเนี่ย
บอกพี่หนูเลี้ยงเอง
ดูเอง
ทุกคนจ๋าใครมาแล้วเตรียมกดแชร์
กลับบ้านนะ พูดทำไม
ใครมาแล้วเตรียมกดแชร์
ทำไมเท่
หนูเลี้ยงเอง
ใครที่ยังไม่แชร์นะคะแชร์ไปหน้าเฟซได้เลยค่ะ
บอกพ่อปานหนูเลี้ยงเอง
ใครที่ยังไม่แชร์แชร์ไปหน้าเฟซได้เลยค่ะใครที่ยังไม่แชร์แชร์ไปหน้าเฟซได้เลยค่ะวันนี้เราอยู่ที่
บ้านเอ้ยพี่เมย์พูดนะ
กลางทุ่งนาจ้า
เรียนอยู่ทุเรียนมาเลย นู่นเลย
2,000อุ้ยเธอ72ชัดมากเลย
นี่
เธอไม่เล่นของน้องเดี๋ยวน้องยังไม่ออก
เจ็บจริงๆ
จริงๆนะบอกเด็กๆน้องไม่รู้เรื่อง
เล่นตรงนี้เนี่ย
อุ๊ยทุกคนจ๋าอ่ะเดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวปิดก่อน ปิดก่อนปิดก่อนเดี๋ยวลุ้นก่อน เดี๋ยวลุ้นก่อน
ใส่นี่ดิใส่อันนี้ไว้นี่ ใส่แต่เนี่ยไว้เนี่ย เออ
ไหนลุ้นก่อนสิ หวยลาวไหมคะ วันนี้วันศุกร์ลูกวันนี้วันศุกร์ลูกวันนี้วันศุกร์ลูก
เป็นกุก
อ้าว
เลขอะไร
พี่ดู
เลขอะไร
เลขนี้
ไม่เล่นน้องกายไม่เล่น 3,000 สวัสดี 2,800 คนด้วยสวัสดี 2,800 คนด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตหันเลขออกก่อน หันเลขออกก่อน เดี๋ยวเรามารุ้นกันนะคะเดี๋ยวเรามารุ้นกันว่าเลขอะไร เดี๋ยวเรามารุ้นกันว่าเลขอะไรเดี๋ยวขอลุ้นคนเดียวก่อนเดี๋ยวขอลุ้นคนเดียวก่อน
หนูทำมา
เดี๋ยวขอลุ้นคนเดียวก่อนนะคะโอ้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  โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวขอลุ้นคนเดียวก่อนโอ้ย โอ้ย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 เลขชัดมากเลยแม่
ไม่ไร
เลขชัดมากเลยแม่ เลขชัดมากเลยแม่ เลขชัดมากเลยแม่สวัสดีค่ะสวัสดี 3,100 คนค่ะ
เอาไว้ข้างหลัง
ฮานอยค่ะฮานอย72อะไรเอ่ย
ยัง
72อะไรเอ่ยเดี๋ยวเราลองลุ้นกันนะคะทุกคนจ๋าใครพร้อมแคปหน้าจอ พิมพ์พร้อมขึ้นมาใครพร้อมแคปพิมพ์พร้อมขึ้นมาใครว้าย
ยับยับ
ใครพร้อมแคปพิมพ์พร้อมมาเลยจ้ะ ใครพร้อมแคปพิมพ์พร้อมมาเลยจ้า ใครพร้อมแคปพิมพ์พร้อมมาเลยจ้า
ไปป่ะหาตะแบแดงป่ะ
ใครพร้อมแคปพิมพ์พร้อมมาเลยจ้า วันนี้นะคะเลขทูปฮานอยวันนี้นะคะ เลขทูปฮานอยวันนี้นะจ๊ะใครพร้อมแคปพิมพ์พร้อมได้เลยจ้า ใครพร้อมแคปพิมพ์พร้อมได้เลยจ้า ใครพร้อมแคปพิมพ์พร้อมได้เลยจ้า สวัสดี 3,300 คนด้วยทุกคนจ๋าภาพชัดมากเลยอะวันนี้ชัดมากเลยแม่วันนี้นะคะเป็นเจ้าแม่กุ้งนะคะ อ่ะทุกคนจ๋า แคปได้เลยจ้ะ อ่ะ726 729นะคะ726 729นะคะ หรือว่า12วะ ทุกคนจ๋าเลข1เลข1กับเลข7เหมือนกันเลยอะ ระวังเลข6กระดกหัวนะคะทุกคนจ๋าเป็น726 729ได้หมดนะคะได้หมดเลยนะคะ ตามความเฮงนะคะใครที่มาที่หลังกดติดตามไว้เลยค่ะ